สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆ สำหรับท่านที่กำลังมองหาบล็อกกระแทกหรือบล็อก ไฟฟ้าไร้สายนะครับ สำหรับท่านที่ งบน้อยหรืออยากจะลองใช้ บล็อกกระแทกนะครับอยากจะลองนะฮะ ไม่อยากลงทุนซื้อแพง อยาก ลองว่าเอ๊ะมันดีจริงหรือเปล่านะครับ ก็ ผมก็คิด แบบ เพื่อนๆบางคนนะครับเหมือนกันนะว่าเอ๊ะจะลงจะลองแพงหรือจะเอาลองถูกมาดูก่อนถ้าดีแล้วค่อย แล้วค่อยหา หาตัวดีๆแล้วก็ซื้อราคาแพงนะครับสามารถ ลองราคาถูกก่อนได้นะครับอันนี้คิดความคิดนะส่วนตัวนะครับอันนี้ผมตัวแรกเลยก็ลองอยากลองดูครับมันถอดน็อตล้อได้จริงหรือเปล่า ราคาไม่แพงนะครับราคาถูก ครับไม่มีตัวปรับ ไม่มีตัวปรับอะไรตัวนี้ นี้ก็ ซื้อมานะในราคา รวมแบตเตอรี่ แบตเตอรี่ห้าก้อนแล้วก็ตัวชาร์จแล้วก็มีลูกบล็อก เบอร์ยี่สิบสองมาด้วยนะครับ อยากลองเอามาถอดน็อตล้อดูนะฮะ อ่าก็ซื้อมาห้าร้อยนิดๆรวมส่ง แต่ปรากฏว่า เอามาลองแล้ว ถอดน็อตล้อไม่ได้ครับ มอเตอร์นี่เป็นมอเตอร์ธรรมดานะแถมแบตเตอรี่น่าจะประมาณห้าก้อน สองแอมป์นะครับ ถึงหรือเปล่าไม่รู้ เป็น มอเตอร์แปลงถ่านนะมอเตอร์แปลงถ่านไม่ใช่ brushless นะมอเตอร์แปลงถ่านธรรมดา ความแรงก็ ประมาณนี้นะครับ ขัน ขันออกนะฮะขันออก ขันเข้านะครับขันเข้าประมาณนี้นะ ความแรงก็ประมาณนี้ ถอดน็อตล้อไม่ออกนะครับปรากฏว่า พอใช้ไปดูแล้วมัน พอเราใช้งานจริงๆแล้วมันใช้งานไม่ได้ ใช้งานถอดไม่ได้เวลาเร่งรีบนะถอดน็อต เต็มที่ก็เบอร์สิบถึงเบอร์สิบสี่ ประมาณนี้ นะ ประมาณเบอร์สิบสี่ได้อยู่เบอร์สิบได้ แต่เบอร์ใหญ่กว่านี้ไม่ได้ไม่ออกเลยครับ เบอร์สิบเจ็ดลองมาแล้วไม่ออก ก็คือเรามาใช้งานจริงนะไม่ใช่เอามาใช้ขันรถของเล่นนะครับคือรถจริงนะฮะมันมี แรง นิวตันแรง ขันค่อนข้างแน่นนะครับ ปรากฏว่านี่ใช้ไม่ได้ ก็เลย สักพักหนึ่งพอจะใช้งานจริงๆเรามีงบประมาณเราก็เลือกมาใหม่ลองดูใหม่ เอาละพอลองดูใหม่ก็มาดู ก็ไม่อยากลงทุน แพงเกินพันนะ พอ เลื่อนในแอปใน ออนไลน์ดูไปดูไปดูมาก็มาเจอตัวนี้ ตัวนี้ก็ สีฟ้านะ ส่งยี่ห้อดังเลยส่งยี่ห้อดัง แต่ตัวนี้ก็เป็นของเทียบของปลอม คือ โรงงานไอ้ผลิตตัวนี้ เขาจะทำมาเพื่อบางท่านที่มีแนวคิดอยากจะทำแบรนด์ของตัวเองเขาก็ทำมาเพื่อให้ เอามาใส่แบรนด์แล้วก็ขาย แต่ส่งส่งแบบแบรนด์ดังเลย ส่งก๊อปเข้ามาเลยนะนี่ ก็ของ Made in China นั่นแหละ พอใช้ได้อยู่ ก็ซื้อตัวนี้มาในราคาพร้อมแบตเตอรี่ห้าก้อนพร้อมตัวชาร์จแล้วก็ลูกบล็อกเบอร์ยี่สิบสอง ก็ทรงดีน้ำหนักค่อนข้างดี ผมก็ลองเลยฟึบ ลองกดดู มันแรงครับปรากฏว่ามันแรง มันแรงใช้ได้เลยครับ ลองถอดน็อตล้อเบอร์สิบเจ็ดนะเป็นรถเก๋งเบอร์สิบเจ็ดออกครับ ปรากฏว่าออกแต่ตัวนี้ไม่ออกนะตัวนี้ไม่ออกตัวนี้ออก ค่อนข้างแรงครับ ในระดับหนึ่งนะในระดับหนึ่งรุ่นเล็กเลยระดับ ราคาถูกประมาณนี้คือถือว่าใช้ได้เลย แล้วก็ คือแบตเตอรี่แบตเตอรี่ตัวนี้สำคัญมากนะครับแบตเตอรี่ ถ้าถ้าเราใช้ แบตเตอรี่แค่นี้ พอถอดได้เบอร์สิบเจ็ดพอพอจะถอดได้นะ พอจะถอดได้แต่แต่มันถอดล้อเบอร์สิบเก้าล้อรถใหญ่ๆรถกระบะเนี่ย แบตเตอรี่แค่นี้ไม่ได้ เนี่ยนะฟังดูนะครับ ความแรงความแรงถอดถอดนะ จำเสียงไว้นะประมาณนี้นะ แต่พอเปลี่ยนแบตเตอรี่ เป็น หกแอมป์หรือสิบห้าก้อนนะเนี่ยเนี่ย มันความความความแรงแรง torque เนี่ยมันผิดกันเลย เนี่ยฮะ แบตเตอรี่เนี่ยสำคัญนะครับแบตเตอรี่เนี่ย แบตเตอรี่สำคัญนะคุณจะใช้ของอะไรก็ได้นะ แต่ให้ดูเป็นของแท้นะอันนี้ก็ไม่ของแท้หรอกแต่ถือว่าในระดับกลางๆ ระดับกลางๆ ถือว่าพอใช้ได้ แต่ตัวเนี้ยก็คือ แบบถอดน็อตเล็กๆอ่ะพอได้อันนี้ฮะ แต่จะมาใช้น็อตใหญ่ๆใช้กำลังสูงๆไม่ได้ครับตัวนี้ นะครับก็แนะนำเพื่อนๆลองพิจารณาดูครับแต่ราคาก็ถูกไม่แพงร้อยกว่าบาท อันนี้ก็ สี่ร้อย สามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อยก็อยู่ที่ ยี่ห้อของแบตเตอรี่แล้วก็อยู่ที่ ที่ร้านที่เขาจะจำหน่ายนะอาจจะมีรถมีอะไรบ้างนะครับ ก็ครับ ถ้าท่านสนใจ นะครับ หรือท่านที่กำลังมองหาบล็อกกระแทกไฟฟ้าอยู่ก็ลองดูทรงประมาณนี้ครับราคา หกเจ็ดร้อย ประมาณนี้ หรือพร้อมกล่องด้วย แปดร้อย อย่างเงี้ยครับ เพราะว่าตัวนี้ซื้อไม่มีกล่องมีตัวเปล่าๆเลย แล้วก็แบตเตอรี่มาแถมมา พอใช้ได้นะ พอใช้ได้ ถ้าแนะนำตัวนี้ก็แนะนำแล้วแบตเตอรี่สักประมาณสิบก้อนกำลังดีครับ นะครับ เพื่อนๆท่านใดสนใจก็ ลองเปิดดูครับ ทำเว็บไซต์ทำอะไรครับ ใช้หรือจะใช้ของแท้ก็ได้ครับ หมื่นต้นๆ หมื่นกลางๆ เอ้ย เกือบราคาครึ่งหมื่นก็มี ห้าพันหกพัน จะเอาของแท้ก็ได้ แต่ผมไม่ลงทุนใช้ของแท้เพราะไม่ไม่ได้เป็นช่างนะครับ ชอบแต่ชอบทำทำรถชอบทำรถครับ คนรักรถชอบทำชอบ หาข้อมูลอะไรต่างๆ ก็มาแนะนำเพื่อนๆดูนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามนะครับ แล้วก็กด ไลค์กดแชร์นะครับ กดดูนะครับ กดรีวิว ขอบคุณมากครับผม